เอกนิษฐ์ปัญญาสถานการณ์ดีขึ้นที่อุระวะ โอกาสคัมแบ็กทีมชาติไทยเปิดกว้างแล้วนะครับ
สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์โซล่า แรงบันดาลใจใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ทุกวัน
คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย ดาวเตะทีมชาติไทยที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอุระวะเรดไดมอนด์นะครับ อย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเรียกได้ว่าผ่านมรสุม ผ่านคำวิจารณ์ต่างๆ มากมายครับ ตั้งแต่เอเชียนคัพ รวมมาถึงนะครับในฟุตบอลเจลีกกับอุระวะที่ช่วงแรกเจ้าบุ๊กเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ใน squad ทีมเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกด้วยความที่เป็นนักเตะที่ใจสู้ไม่ยอมแพ้ ล่าสุดในช่วงหลังเอกนิษฐ์ปัญญานะครับกลับมามีชื่ออยู่ใน squad ทีมอุระวะ และได้ลงเล่นพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้จะยังไม่เป็นตัวจริง แต่ก็ลงมาเป็นตัวสำรองทีเด็ดได้ตลอด เรียกได้ว่าสถานการณ์ของเอกนิษฐ์ดีขึ้นกับสโมสรนะครับ โดยช่วงหลังเนี่ยเท่าที่ผมได้รับรายงานมาจากทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยคือโค้ชฮอกโม่เนี่ยชอบในความมุ่งมั่นตั้งใจของเอกนิษฐ์ซึ่งแสดงให้เห็นตั้งแต่การฝึกซ้อมแล้วนะครับ การเข้าบอลการเล่นกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ passion ที่มีอย่างเต็มเปี่ยมเฝ้ารอโอกาส จนที่สุดได้รับโอกาสเนี่ยเจ้าบุ๊กลงไปแต่ละครั้งถ้าใครสังเกตนะครับ job หลักๆที่ฮอกโม่วางให้เจ้าบุ๊กไปคือการช่วยเพื่อนเล่นเกมรับ ซึ่งบุ๊กลงไปเล่นให้กับอุระวะในช่วงท้ายของแต่ละเกมเนี่ยเขาจะวิ่งลงมาต่ำมาก ลงมาช่วยเกมรับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปบีบไปไล่ pressing ใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งบอกเลยนะว่าสไตล์เนี้ยฮอกโมชอบ และ เวลาในสนามของเอกนิษฐ์ก็กำลังได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ กว่าช่วงแรก เรียกได้ว่าโมเมนตัมของเอกนิษฐ์ดูดีขึ้นจริงๆ กว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ คราวนี้อยู่ที่ว่าจะสามารถยกระดับตัวเองไปเป็นตัวหลัก หรือได้รับโอกาสลงเล่นเป็นสำรองเบอร์หนึ่งของทีมอุระวะก่อนแบบได้ลงเล่นสัก 30-40 นาทีได้เมื่อไหร่แต่แน่ๆสถานการณ์ตอนนี้ของเจ้าบุ๊กดีมากจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจจริงอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเอกนิษฐ์นะแต่เอกนิษฐ์เนี่ยเขาโฟกัสฟุตบอล 100% ในที่สุดก็เริ่มโชว์ฟอร์มให้เห็นโดยเฉพาะในเกมล่าสุดนะครับที่อุระวะบุกชนะอาบิเล็กนิงาตาเนี่ยบุ๊กลงมาเล่นประมาณเกือบ 20 นาทีรวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บคุณผู้ชม วิ่งไปเกือบ 2.5 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่เยอะมาก แถม sprint ก็เกือบ 10 ครั้งด้วยกัน นอกจากนี้ยังเรียกจุดโทษให้กับทีมได้ด้วย จนฮอกโมออกมาชื่นชมว่าเอกนิษฐ์เป็นคนที่กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีมีความขยันทุ่มเท โอ้โหเลยได้ว่าตอนนี้เนี่ยสบายใจขึ้นเยอะสำหรับแฟนบอลไทยที่เชียร์เอกนิษฐ์ในการค้าแข้งเจลีกโอกาสกำลังมานะครับ หลังจากนี้ก็ พอได้ลงไปเล่นก็ต้องโชว์ฟอร์มให้ไล่ step ไปดีขึ้นเรื่อยๆ ยิงประตูหรือ assist ได้เนี่ยเดี๋ยวโอกาสในการเป็นตัวจริงก็มาเองนะครับทำให้ตอนนี้หลายคนพูดถึงว่าเอกนิษฐ์ ถึงเวลาที่จะ คัมแบ็กสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหรือยัง เพราะว่าในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาเนี่ยอิชิให้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่เรียกเอกนิษฐ์เพราะเอกนิษฐ์เนี่ยไม่ได้ลงสนามให้กับอุระวะเลยไม่ได้เห็นฟอร์ม แต่คราวนี้เอกนิษฐ์ได้ลงกับอุระวะแล้วอิชิจะเปลี่ยนใจเรียกเอกนิษฐ์มาหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดคุณดูสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยในยุคอิชิอิเนี่ยต้องบอกว่าวิธีการเล่นของเอกนิษฐ์ตอนนี้ตอบโจทย์กับแผนเลยนะครับเอกนิษฐ์เป็นคนที่เล่นเกมรับแดนบนได้ดี ดูจากการเล่นที่อุระวะเนี่ยเขายืน shape เกมรับแล้วก็ pressing ได้ รวมไปถึงนะครับเป็นคนที่เสียบอลยากฝากบอลไว้กับตัวเนี่ยมักจะสามารถจ่ายให้เพื่อนแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ผมว่าเอกนิษฐ์ก็เหมาะจะเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของทีมชาติไทยในการเจอจีนกับสิงคโปร์นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าในฟุตบอลระดับเอเชียแบบนี้ที่เกมมันเคี่ยวๆเนี่ยผมมองว่าประสบการณ์ของนักเตะที่ค้าแข้งลีกต่างประเทศเนี่ยสำคัญ ถ้าเกิดดูในชุดปัจจุบันนี่ก็มีสุประโชค ชนาทิพย์ มีธีรทรธีรศิลป์ นิโคลัสมิเคลสันแต่ถ้าเกิดมีเอกนิษฐ์เข้าไปเสริมด้วยเนี่ยมันจะทำให้เกมรุกของทีมชาติไทยมีตัวเลือกมากขึ้นไหนจะสุพนัทเหมือนตาอีกล่ะผมมองว่าอิชิมีโอกาสเลือกเอกนิษฐ์ กลับไปสู่ทีมชาติไทยแล้วผมดูคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยช่วงหลังเนี่ยเขาก็เชียร์เอกนิษฐ์ต่างกับคอมเมนต์ช่วงแรกมากนะครับแล้วก็มองว่ามันเป็นเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพซึ่งถ้าเกิดรอบนี้กลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งแฟนบอลก็พร้อม support เจ้าบุ๊กอย่างเต็ม 100% แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามาซาทาดะอิชิอิเนี่ยจะเลือกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของโค้ชแล้วกันส่วนหน้าที่ของบุ๊กเอกนิษฐ์ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโชว์ฟอร์มให้ได้ดีที่สุดในการเล่นกับอุระวะแล้วผมเชื่อว่าการเล่นระดับสูงแบบนี้อิชิเขา scout ฟอร์มของบุ๊กอยู่ตลอดนะครับและถ้าเกิดดีจริง เป็นประโยชน์ให้กับทีมชาติไทยได้อิชิน่าจะเลือกเอกนิษฐ์มาแล้วคุณผู้ชมล่ะ มองว่าเอกนิษฐ์สมควร comeback สู่ทีมชาติไทยนัดเจอจีนกับสิงคโปร์หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยเพราะนัดนี้ผมมองว่าต้องใช้นักเตะที่ดีที่สุดไปเล่นและเพราะมันเป็นเกมสำคัญครับคุณผู้ชมเจอจีนวันที่6มิถุนายนเนี่ยมันเป็นเกมชี้วัดถึงการเข้ารอบได้เลยถ้าชนะโอกาสเข้าสู่รอบ18ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียเราสูงมากเสมอยังลุ้นต่อในนัดสุดท้ายได้แต่ถ้าแพ้ทุกอย่างจบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางเลือกเยอะชนะหรือเสมอให้ได้แต่อย่าแพ้แล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราชนะได้เสมอได้เนี่ยไอ้เกมนะที่เจอสิงคโปร์นะสุดท้ายในวันที่11มิถุนายนเนี่ยราชมังสนามแตกแล้วถ้าเกิดเราชนะสิงคโปร์แล้วได้ไปรอบ18ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียโอ้โหกระแสฟุตบอลไทยหลังจากนี้มันจะ fever มันจะเป็นที่พูดถึงเยอะมากๆนะครับก็รอดูแล้วกันก็เดี๋ยวรอรายชื่อประกาศอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งทีนะครับซึ่งน่าจะประกาศในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปที่ประเทศจีนในวันที่2มิถุนายนนะครับไปเตรียมตัวที่นั่นก่อนจะแข่งวันที่6มิถุนายนก็ส่งกำลังใจ ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับณตอนนี้อิชิอิแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทำการบ้านอย่างหนักจริงๆขณะที่ในส่วนของนักเตะไทยที่ค้าแข้งต่างประเทศ สุพนัทเอกนิษฐ์สุประโชคมิเคลสัน ก็พร้อมที่จะมารับใช้ทีมชาติไทยแน่นอนถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับรถจักรยานยนต์โซล่ากรุ๊ปคอร์สแคมป์125นะครับเอาใจสายแคมป์กับชุดแต่งเสริมเท่5ชิ้นรอบคันนะครับจะออกลุยในเส้นทางไหนก็โลดแล่นได้แบบจัดเต็มเลยนะครับมีทั้ง Engine Guard ปกป้องเครื่องยนต์ Chain Guard น้ำหนักเบาคล่องแคล่วในทุกการขับขี่ Rear Back Carrier นี่เป็น rack วางของขนาดใหญ่ด้านหลังนะครับนอกจากนี้ยังมีเพิ่มพื้นที่ว่างของด้านหน้าตัวรถอีกราคาเพียง 47,900 บาทนะครับดาว 0 บาทเท่านั้นฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า 1,000 บาทฟรีประกันภัยรถหาย 1 ปีมูลค่ากว่า 2,000 บาทนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ solarmotor.com หรือ Facebook Solar Thailand นะครับรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับ KBank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์นะครับอย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพหลอกทำภารกิจทำงานง่ายๆรายได้ดีไม่มีอยู่จริงน้องสติขอเตือนนะครับไปดูจุดสังเกตกันเลยอ้างความน่าเชื่อถือบริษัทผลตอบแทนสูงแนะวิธีทำภารกิจวิธีทำงานช่วงแรกอาจจะได้รับผลตอบแทนจริงๆต่อมาจะหลอกให้โอนเงินเข้ากระบวนการอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงสุดท้ายไม่ได้รับผลตอบแทนคืนถ้าเจอแบบนี้ต้องไม่หลงเชื่อไม่โอนเงินแล้วก็ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับรวมไปถึงฟุตบอลไทยลีก2นะครับมีถ่ายทอดสดไทยลีก2รอบเพย์ออฟซึ่งเป็นโครงการรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมด้วยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาช่อง NBT นะครับเพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับฟุตบอลในระดับรากหญ้าสร้างความสุขและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศถ่ายทอดสดนะครับวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนะครับเวลา 6 โมงเย็นนครศรียูไนเต็ดพบกับระยอง FC นะครับติดตามรับชมกันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siamsport รวมถึงคอมเมนต์มาถึงเอกนิษฐ์ปัญญากันได้คลิปนี้ต้องซุยไปก่อนเจอใหม่สวัสดีครับ